วันที่เป็นเด็กน้อย ยังจำได้ เจ็บนั้น
สนับสนุนโดย ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์
เราร้องไห้
น้ำดื่มสิงห์
จากใจกี่แผล
เจดดราก้อนบายซีทีรัน
ลูกรู้ว่าคนสุดท้าย ค่าน้ำนมแค่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลายเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรช่วยให้ลูกฝัน แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้า เห็น กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างเหินไปจนไกล แต่เล็กจนโตแม่ แม่พายท้องย่อมเกิดจากรักลูกฝากดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ไม่นะว่าค่า น้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เมื่อไม่ต้องผสม กลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชงให้ลูกฟัน แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ควรเพียรภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่
พระคุณใดในโลกมิเทียบเท่า หยดหนึ่งน้ำนมมารดา แม่กลั่นเลือดจากอกเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
กราบแม่วันนี้ก่อนไม่มีแม่ให้กราบ ในวันที่คุณแข็งแรงแม่อาจจะอ่อนแอลง หันกลับไปมองท่านบ้างแม่เหนื่อยไหม หิวไหมเหงาไหม ถามตัวเองดูว่าวันนี้คุณทำอะไรให้คุณแม่บ้างแล้วหรือยัง
ดินและน้ำ ลมและฟ้า ป่าและเขา รวมกันเข้าคือทรัพย์สินแผ่นดินแม่ ฝากลูกไทย รวมใจพัก รักดูแล เพื่อมอบแก่หลานเหลนไทยไปชั่วกาล คำขวัญพระราชทานวันแม่แห่งชาติปีพุทธศักราช 2558 ค่ะ
ครับผมและช่วงต่อไปนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณวิบูลย์ ลีรัตนขจร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทเซิร์ชเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดผู้จัดกิจกรรมคอนเสิร์ตคิดถึงแม่ครั้งที่ 18 นี้นะครับขึ้นบนเวทีเพื่อมอบรายได้ส่วนหนึ่งของการจัดงานในครั้งนี้ให้กับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
ค่ะและขอเรียนเชิญนะคะว่าที่ร้อยตำรวจโทดร.มนัสโนนุชค่ะรองเลขาธิการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะขึ้นมาเป็นผู้รับมอบรายได้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับผม สุดยอดมากๆเลยนะครับ ได้ทั้งความสุขแล้วก็ได้ทั้งบุญไปด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผมนะครับแล้วช่วงต่อไปนะครับผมต้องขอขอบคุณศิลปินดาราทุกท่านครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานคอนเสิร์ตคิดถึงแม่ครั้งที่ 18 ในครั้งนี้นะครับและก็ขอขอบคุณต้นสังกัดของทุกๆศิลปินด้วยครับผม
ที่สำคัญค่ะผู้สนับสนุนใจดีนะคะอีซูซุบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนบริษัทโอสถสภาจำกัด
ครับผมเวชพงศ์โอสถครับแบรนด์รังนกแท้ True Move S 4G 3G และ Wi-Fi ครับ
เก้าอี้นวดเรสเตอร์ค่ะ Royal Revitalift Dermalift ผ้าอนามัยโซฟี
AJ Music Box ครับผลิตภัณฑ์โอวัลตินและน้ำดื่มตราสิงห์
ที่สำคัญค่ะขอขอบคุณสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ค่ะเดอะมอลล์และบริษัท Search Entertainment จำกัดด้วยค่ะ
ปรบมือด้วยนะครับผม ที่สำคัญที่สุดนะครับวันนี้นะครับทุกคนอย่าลืมบอกรักแม่นะครับไปกอดแม่หอมแม่ให้ชื่นใจขอให้คุณแม่ทุกคนนะครับมีความสุขและพบกันใหม่นะครับกับวันแม่ครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะและณโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณมารินีสูตังคานุค่ะ ผู้จัดการทั่วไปกิจกรรมการตลาดบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปนะคะ มอบเงินจำนวน 30,000 บาทให้กับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ค่ะสำหรับเดอะมอลล์นะคะสนับสนุนสถานที่ทุกๆปีเลยนะคะ